สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการพยากรณ์ดวงจากการอ่านไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีตุลนะครับชาวราศีตุลแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับกับดวงในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับของเดือนพฤศจิกายนนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยประมาณนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับใน ดวงของชาว ราศีตุลนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับส่วนท่านที่จะดูแบบลัคนาที่ทราบลัคนาของท่านก็สามารถมีคลิปควบคู่ออกมาด้วยเช่นกันนะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับขอทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานะครับหมอหยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆเหล่านั้นได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวราศีตุลที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการ ติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีตุลนะครับดวงในครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายนนี้นะครับว่าในเรื่องการงานการเงินการงานที่ส่งผลไปถึงการเงินผลประโยชน์รายได้รายรับนะครับว่าการงานธุรกิจของท่านนั้นจะเป็นไปในรูปแบบใด นะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับของชาวราศีตุลนะครับไพ่ใบแรกเปิดออกมานะครับ เจ็ดถ้วยนะครับความปรารถนาความใฝ่ฝันของท่านนั้นจะได้รับการดำเนินการสู่ความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าท่านคิดอะไรปรารถนาอะไรวางแผนจินตนาการอะไรเอาไว้ที่จะเป็นโครงการที่จะนำมาเดินเดินการนะครับก็จะทำให้ท่านได้มีโอกาสนำนะครับยอด เรียกว่ายอดไอเดียนะครับที่จะนำมาในการที่สานให้เกิดความสำเร็จมาดำเนินการสู่ความเติบโตต่อไปสมหวังสมปรารถนาที่จะมีเข้ามานะครับ ก็ไปไปต่อมานะครับ Wheel of Fortune นะครับการพัฒนาเติบโตเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นการส่งผลจาก โชควาสนานะครับดวงชะตาที่กำลังขึ้นในการขึ้นที่ส่งผลถึงความเจริญเติบโตรุ่งเรืองที่ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนั้นนะครับจะมีการนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับในทิศทางที่เติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นเส้นทางที่ดี กับความสำเร็จนะครับสำเร็จอยู่แล้วก็พัฒนาเติบโตต่อไปเรื่อยๆถ้าใครที่มีอุปสรรคปัญหาก่อนหน้านี้นะครับก็จะ นำมาสู่ความสำเร็จต่อไปออกจากสภาวะปัญหาต่างๆแล้วก็ไปในทิศทางที่รุ่งเรืองยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จสามถ้วยนะครับพลังของสังคมนะครับก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนให้สู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับสังคมเอื้ออำนวยประโยชน์นะครับให้เกิดการเฉลิมฉลองความสำเร็จกับธุรกิจใดๆก็ตามหน้าที่การงานของท่านที่ดำเนินการนะครับไปสู่ทิศทางของการเป็นราชาถือเหรียญนะครับที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายได้รายรับอย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองกับผลประโยชน์ผลรายได้รายได้ที่มีความสำเร็จและก็ส่งผลรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับกับการวางกลยุทธ์ในทิศทางที่ดีแล้วก็ได้รับพลังสนับสนุนอย่างมีคุณค่านะครับคนในบุคคลในครอบครัวหรือจะเป็นสถานที่ต่างๆก็ตามนะครับที่ใช้ในการประกอบสัมมาอาชีพหรือในเรื่องของเกี่ยวกับ ยานพาหนะก็ตามนะครับที่มีการใช้ในการอำนวย ประโยชน์ในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับก็เป็นพลังอย่างมีคุณค่าเป็นพลังเข้มแข็งที่ส่งเสริมให้ชาวราศีตุลนั้นเติบโตไปสู่ความสำเร็จนะครับ แล้วก็ การงานที่มีการเอาใจใส่นะครับที่มีความรักมีความพึงพอใจไม่ว่าท่านจะเป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของกิจการอะไรก็ตามนะครับที่มีความรักความเมตตาปราณีในการที่จะเอื้ออำนวยต่อลูกน้องบริวารนะครับแล้วก็ใครถ้า มีลูกน้องนะครับมากมายก็ลูกน้องก็ให้การส่งเสริมสนับสนุนในทิศทางที่ดีมีความสามัคคีเอาใจใส่ในเรื่องของการงานนะครับลูกน้องก็ใส่ใจรักในหน้าที่การงานที่จะทุ่มเทและก็ส่งผลสนับสนุนในการงานของท่านนั้นไปสู่ความเติบโตหรือถ้าท่านเป็นลูกน้องก็ตามนะครับก็ให้ความร่วมมือกับผู้ที่เป็นหัวหน้าในทิศทางที่ดีทำงานด้วยความรักด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้ความเติบโตที่ทั้งของเจ้านายลูกน้องนะครับที่ขับเคลื่อนสู่ความเติบโตรุ่งเรืองด้วยความพึงพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับที่ต่างฝ่ายต่างก็มีความพึงพอใจเอาใจใส่นะครับเรียกว่ามีฉันทะมีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานนั่นเองนะครับแล้วก็การรักษาสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับหกเหรียญ การกระจายงานอย่างเหมาะสมจัดลำดับการงานมั่นคงถ้าทำเพียงลำพังก็ตามนะครับรู้จักวางแนว แผนเพราะว่าบางทีสิ่งที่เป็นอริสำคัญก็คือการที่เราวางงานไม่เป็นระบบระเบียบนั่นเองนะครับวางงานกระจายงานไม่ถูกต้องจัดลำดับไม่มั่นคงนะครับอะไรควรทำก่อนกลับเอามาทำหลังอะไรทำหลังควรจะทำหลังกลับมาทำก่อนหรืออะไรควรจะมอบให้อีกคนหนึ่งเป็นผู้จัดการดูแลแต่กลับไปมอบให้กับคนที่อาจจะไม่มีประสบการณ์หรือไม่รู้เท่าที่ควรและก็สิ่งที่ ในความลำเอียงอะไรก็ตามนะครับที่จะมีเข้ามาโดยการมอบหมายงานให้กับด้วยความพึงพอใจกับเรียกว่าเลือกที่รักมักที่ชังไม่จัดการสมดุลนะครับก็จะทำให้ไม่เติบโตเท่าที่ควรแต่ท่านจะจัดระบบระเบียบในการมองงาน ที่มอบงานจัดลำดับงานกระจายงานอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับงานใดควรจะมอบให้ผู้ใดเป็นผู้แลก็ส่งผลให้การเจริญเติบโตนั้นพัฒนาไปทิศทางที่รวดเร็วและก็ดีอย่างขึ้นต่อเนื่องนะครับก็เป็นทิศทางที่ดี กับความเจริญเติบโตแก้ไขอะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังลูกน้องก็อยู่ในการปกครองที่เสมอภาคกันนะครับก็เป็นทิศทางที่ ดีนะครับ และก็การแก้ปัญหาต่างๆนะครับราชินีถือไม้เท้าไม่ว่าปัญหาใดจะมาเข้าตามนะครับปัญหาจุกจิกแค่ไหนก็สามารถแก้ไขได้รวดเร็วเบ็ดเสร็จนะครับแล้วก็ทำให้มีการบริหารเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีพลังของเพศตรงข้ามพลังของหุ้นส่วนก็เป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีไกลถ้ามีคู่รักคู่ชีวิตนะครับก็มีพลังเข้ามาส่งเสริมสู่ความเติบโตได้ทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าท่านจะมีไอเดียอะไรนะครับคู่รักคู่ครองก็เห็นดีเห็นงามด้วยสนับสนุนนะครับก็เป็นความเติบโตแก้ไขปัญหาก็บางทีคู่รักคู่ครองให้แนวคิดในทิศทางที่ดีหรือหุ้นส่วนก็ตามนะครับหรือเพศตรงข้ามก็ตามนะครับมาช่วยคิดช่วยแก้ไขก็ทำให้แก้ไขปัญหาต่างๆได้รวดเร็วนะครับที่จะไปสู่ความเติบโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ต้องระมัดระวังสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นกับหลายๆราศีนะครับเด็ก ถือดาบในเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้นะครับก็มีคนเรา มักจะ อารมณ์หงุดหงิดง่ายนะครับซึ่งเราจะเห็นในข่าวบ่อยๆนะครับแม้แต่ในบนเส้นทางของ ถนนก็ตามนะครับบางทีนั้น เจออะไรนิดอะไรหน่อยนะครับบางคนก็ไม่พึงพอใจก็เราจะเห็นข่าวบ่อยๆอันนี้ก็เหมือนกันนะครับบางทีงานที่อะไรเข้ามาแล้วก็ไม่ถูกอกถูกใจเราบางทีก็อารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายๆเหวี่ยงเวียนกับคนรอบข้างได้ง่ายๆนะครับอันนี้ก็ บางทีอะไรก็มา ไม่ถูกอกถูกใจหรือมาช้าบ้างไม่ทันกับ การรอคอยไม่สมกำหนดที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วก็มีอารมณ์หงุดหงิดงุนงันปันเล่นอะไรก็ตามแล้วก็ไปเหวี่ยงกับคนรอบข้างอะไรก็ตามอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับที่จะส่งผลให้เกิดการอ่อนแอในการงานธุรกิจของท่านได้นะครับเพราะอยู่ในเรือนมรณะนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานอะไรก็มาไม่ถูกใจก็มองโลกในแง่สดสวยเอาไว้นะครับว่าทุกอย่างนั้นต้องสามารถปรับปรุงได้แก้ไขได้แม้จะตอนนี้ไม่ถูกใจเดี๋ยวก็รับมือนะครับคุยกันปรึกษาหรือกันทำกันคุยกันวางแบบแผนในทิศทางที่ดีด้วยกล ลยุทธ์ที่ดีนะครับทุกอย่างก็จะไปสู่ความสำเร็จที่จะไปสู่เส้นทางของความเติบโตสมหวังสมปรารถนาได้ในทิศทางที่ดีนะครับการที่เราเวียงเราวีนเสียอารมณ์นั้นก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรนะครับมีแต่เป็นเส้นทางไป ปิดบังเส้นทางของความเติบโตนะครับเพราะฉะนั้นก็มองโลกในแง่ดีสดใสเอาไว้ก่อนไม่ใช่แน่มองโลกในแง่ดีจนเกินงามนะครับแต่หมายถึงมองในสิ่งที่ดีไว้ก่อนนะครับทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานพร้อมที่จะแก้ปัญหาต่างๆอะไรที่ไม่ถูกใจก็ทำให้ไปในทิศทางที่ถูกใจนะครับก็จะทำเป็นเส้นทางของการเติบโตหรือในเรื่องของความดื้อรั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีความดื้อรั้นเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปแล้วก็บางทีไม่ค่อย ความความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดบอดเช่นสำคัญคนเรานั้นการจะทำงานธุรกิจนั้นอะไรก็ตามนะครับก็ต้องยอมฟังของผู้อื่นมาคิดมาพิจารณาไตร่ตรองด้วยบางทีก็ให้ก็คิดแนวคิดในทิศทางที่ดีแต่บางทีถ้าเราดื้อตาใสนะครับไม่ยอมฟังของ ผู้อื่นแต่อย่างใดก็บางทีความดื้อรั้นนั้นก็ส่งไปถึงความเสียหายได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ The Tower นะครับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับที่จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหรือบางโครงการที่อาจจะ อยู่ในลักษณะที่ว่าบางทีท่านมีไอเดียอะไรมากมายนะครับแต่ว่ามีสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้บางทีไม่มีโอกาสในการที่จะนำมาอาจนำเดินการนะครับแต่ต่อไปนี้ท่านอาจจะมีการปรับปรับจับพลันทันด่วนแบบ สายฟ้าแลบเกิดขึ้นก็ได้นะครับที่อยู่ๆก็ดำเนินโครงการขึ้นมาอย่างกระทันหันเลยก็รวดเร็วนะครับอาจจะมีการไปสู่ของการทำสัญญาอะไรเกิดขึ้นนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของความคู่ควรอย่างเหมาะสมกับการเริ่มต้นที่ดีนะครับแม้จะ ตัดสินใจแบบรวดเร็วก็ตามนะครับแต่ การตัดสินใจนี้ไปสู่ทิศทางของความสมดุลนะครับที่จะไปสู่ความเจริญเติบโต นะครับที่จะมีเข้ามาด้วยความเป็นเดอะซันที่จะส่งผล ความเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็อย่างที่ Wheel of Fortune นะครับกับความสำเร็จได้รับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับแล้วก็ความเป็น The Sun ที่จะนำมาซึ่งลาภผลในความสำเร็จของการงานธุรกิจนะครับเมื่อมีการทำสัญญาร่วมหุ้นลงทุนอะไรก็ตามแต่นะครับก็ไปสู่ทิศทางของความเจริญรุ่งเรืองแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ปัญหาเดิมๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาวนๆเวียนๆให้แก้ไขรับมืออยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้สร้างผลเสียหายอะไรนะครับปัญหาที่เดิมๆซ้ำๆซากๆนั้นก็จะทำให้เรารู้แนวทางนะครับในการที่จะแก้ไขรู้ประสบการณ์รู้อะไรดีๆนะครับก็จะทำให้เราแก้ไขรับมือได้ในทิศทางที่ดีนะครับก่อนที่จะส่งผลเสียหายก็ทำให้ไปสู่เส้นทางของการชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเดินทางเติบโตกับความ แข็งแรงแข็งแกร่งได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลตลอดเส้นทางในทิศทางที่มั่นคงนะครับก็ทำให้ได้รับชัยชนะในความสำเร็จความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นเส้นทางที่ดีไพ่ที่เปิดออกมาในทิศทางที่ดีทั้งนั้นแม้จะ The Tower ขึ้นมาก็ตามแต่บ่งบอกถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วการตัดสินใจอะไรที่รวดเร็วที่จะไปสู่ของการ คู่ควรเหมาะสมยุติธรรมกลับไปสู่เส้นทางของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนั่นเองนะครับไม่ใช่จะส่งผลเสียอะไรนะครับก็ในเรื่องของสุภานะครับเกิดขึ้นมาก็การเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่เข้ามาไม่อยู่ในแผนงานอะไรก็ตามครับก็จะเข้ามาเส้นเป็นการมาเสริมความเจริญเติบโตให้เกิดขึ้นดีกว่าเดิมนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีให้กับชาวราศี ตุลนะครับทีนี้มาดูในเรื่องการเงินนะครับชาวราศี ตุลในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะครับว่าชาวราศี ตุลการเงินของท่านนะครับจะมีอะไรต้องรู้แล้วก็ต้องระมัดระวังอะไรด้วยหรือเปล่าในช่วงนี้ในเรื่องการเงินนะครับราชินีถือเหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางของการเงินที่ท่านมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับที่มีรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นผู้ที่ไปสู่เส้นทางของการเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีนะครับบางคนก็มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ก่อนหน้านี้นะครับก็จะนำมาลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะครับมีการสร้างดอกออกผลต่อไปนั่นเองก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้การงานธุรกิจของท่านหรือธุรกิจใดๆที่มาเริ่มต้นใหม่ๆก็ไปสู่ความสำเร็จสู่ความเติบโตก็อย่างที่กล่าวนะครับเพราะว่าป้ายใบแรก ขึ้นมาในเรื่องของการนำไอเดียความคิดต่างๆที่ปรารถนานะครับก็มาเริ่มต้นลงทุนสู่การเติบโตที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายรับรายได้อย่างมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับ และก็ การใช้จ่ายก็มีการระมัดระวังด้วยความรอบคอบนะครับราชาถือดาบนะครับท่านจะคุมการเงินบริหารการเงินด้วยความไตร่ตรองด้วยความสุขุมใช้เหตุใช้ผลการจะใช้จะจ่ายอะไรก็มีการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับแล้วก็เงินก็เข้ามากับความสำเร็จอย่างมั่นคง ในทิศทางที่เติบโตนะครับ ทั้งการใช้จ่ายรัดกุมเงินที่มาจากความสำเร็จก็อย่างต่อเนื่องก็ทำให้ไปสู่เส้นทางของ การได้มีมั่งมีสีสุขสามถ้วยนะครับที่การเงินหลั่งไหลเข้ามาจากความสำเร็จหลายๆช่องทางนะครับบางคนไป ร่วมหุ้นลงทุนกับหลายๆแห่งหลายๆหน่วยงานนะครับก็ทำให้มีผลกำไรผลประโยชน์ก็มามากมายนะครับกับความสำเร็จเหล่านั้นมีผลเพื่อปันผลอะไรเข้ามาสู่ความเติบโตรุ่งเรืองทางการเงินมีใช้มีจ่ายด้วยกุบสับสำราญในทิศทางที่ดีและก็ความเป็นเก้าเหรียญนะครับความอุดมสมบูรณ์หลายๆเส้นทางนะครับการเงินเก้าเหรียญนะครับกับความสำเร็จการลงทุนอะไรก็ตามแต่ที่ท่านทุ่มเทด้วยความใส่ใจลงทุน มากมายนะครับก็ส่งผลให้มีรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็น เส้นทางของการเป็นเศรษฐีนี่เป็นเศรษฐีนะครับ แล้วก็ อาถ้วยนะครับอาถ้วยขึ้นมานั้นก็อาจจะเป็นสำหรับคนที่ก่อนหน้านี้นะครับที่บางทีก็อย่างที่กล่าวมานะครับอาจจะมีการเงินที่อาจจะ มีอุปสรรคปัญหาก่อนหน้านี้นะครับที่ทำให้ท่านนั้นพบกับ การเงินที่เรียกว่าไม่ค่อยสมดุลนั่นเองนะครับที่มีการใช้จ่ายออกไปแล้วทำให้เป็นปัญหานะครับแต่ต่อไปนี้ท่านจะระบบระเบียบอย่างที่กล่าวมานะครับท่านจะใช้จ่ายอย่างมีเหตุมีผลรัดกุมมากยิ่งขึ้นใช้ประสบการณ์จากที่ผ่านมานะครับมาเป็นข้อคิดมาเป็นแนวทางในการที่จะบริหารการเงินของท่านนะครับที่จะทำให้การเงินของท่านนั้นมีความมั่นคงอยู่กับท่านมีความเป็นเศรษฐีมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ต่อไปในทิศทางที่อุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าท่านจะบริหารด้วยคุณภาพนะครับต่อไปนี้ในเรื่องการเงินที่ได้มาจากการงานธุรกิจของท่านมากมายก็ใช้จ่ายอย่างมี เหตุมีผลด้วยความรอบคอบนะครับแล้วก็เงินของท่านก็ในภายแต่รัฐนะครับก็มีมามากมายบางท่านนะครับเงินที่มาจากพลังแห่งความเมตตาเสน่หานะครับที่เข้ามาเติมเต็มหรือ อาจจะเป็นการงานบางท่านนะครับที่แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีรายได้รายรับนะครับก็จะเป็นผู้ว่างงานนั่นเองก็จะมีงานเข้ามาทำนะครับบางทีผู้หลักผู้ใหญ่มอบโอกาสให้มีงานมีอาชีพแล้วก็มีรายได้ต่อไปเข้ามาเติมเต็มหรือไม่บางคนการเงินที่อาจจะมาจากความรักความเมตตาอบอ้อมอารีนะครับที่เข้ามาเกื้อกูลอาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมอบมาให้ด้วยความเมตตาด้วยความเอ็นดูหรือบางทีก็เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินได้สำหรับบางท่านหรือในเรื่องของรถนะครับที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบโอกาสเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้การเงินของท่านนั้นมีการพัฒนาเติบโตการดึงดูดเงินจากต่างประเทศนะครับก็เข้ามารื่นไหลในทิศทางที่ดีนะครับกระจายธุรกิจอย่างเติบโตอย่างต่อเนื่องบางทีก็มีการยกงานงานอดิเรกนะครับขึ้นมาเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้รายรับเข้ามาหรือขยับขยายการงานธุรกิจไปต่างประเทศที่ดึงดูดเงินตราจากต่างประเทศเข้ามานะครับก็ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ ชาวราศีตุลนั้นรู้จักการควบคุมการเงินที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครที่มีปัญหาทางการบริหารเงินล้มเหลวไม่ค่อยสมหวังสมประกอบเท่าไหร่ที่ผ่านมานะครับไม่ค่อยสมดุลท่านก็จะมีการ จัดระบบระเบียบการใช้จ่ายเงินที่รัดกุมยิ่งขึ้นและก็มองเห็นถึงคุณค่าการเงินมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้มีเงินเก็บออมสะสมนะครับการใช้การจ่ายอะไรก็มีกำนึงถึงที่ผ่านมาอะไรที่ทำให้จ่ายไปแล้วทำให้เสียความรู้สึกอะไรก็ตามนะครับท่านจะระมัดระวังมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ท่านสู่เส้นทางของความอุดมสมบูรณ์ความเป็นเศรษฐีเศรษฐีนีต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องความรักนะครับชาวราศีตุลในช่วง ครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายนนี้นะครับว่าชาวราศีตุลความรักความสัมพันธ์จะเป็นในแบบใดนะครับความสัมพันธ์ของท่านนะครับห้าดาบนะครับใครถ้ามีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการคลี่คลายอายุติในทิศทางที่ดีครับก็ดูแลฟื้นฟูความสัมพันธ์ให้สู่ความเติบโตต่อไปนะครับ อาจจะภาระหน้าที่เยอะนะครับที่ก่อนหน้านี้ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการงานบ้างอะไรบ้างบางคนก็ทุ่มเทในเรื่องของการงานเยอะและก็บางทีก็หลงลืมบ้างในการที่จะมาใส่ใจในเรื่องของความรักอาจจะปล่อยปละละเลยไปบ้างแต่ต่อไปนี้อาจจะหันมาดูแลใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อยุติความรู้สึกที่มันไม่ค่อยดีต่อกันนะครับเพื่อที่จะมาสร้างความผูกพัน The Lover นะครับเข้ามาห่วงใยในการดูแลความรักให้เกิดความสมดุลในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีหน้าที่การงานเยอะก็อาจจะกลับมาใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความเมตตาโอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันดูแลกันด้วยมิตรไมตรีที่ดี The Empress นะครับก็สร้างความสุขอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับบางคู่ก็จะมีโอกาสในเรื่องของการที่จะได้ มีทายาทเกิดขึ้นนะครับสำหรับคู่รัก คู่ชีวิตที่ใช้คู่กันอยู่นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็รู้จักในการที่จะมีความนิ่งนะครับเพื่อพิจารณาในการที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสงบในทิศทางที่ดีนะครับรู้จักการอยู่ในโซนที่มีความปลอดภัยนะครับสงบนิ่งพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยความรอบคอบนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับมีร่ม ด้วยรั้วคุ้มกันด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับที่รู้จักปกป้องสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ให้มีมั่นคงรู้จักยืดหยุ่นยุยะอารู้จักปลนปนนะครับรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราแม้จะมีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนให้เป็นปัญหาก็ตามนะครับไม่ใช้อารมณ์นะครับใช้เหตุใช้ผลในการดูแลให้เหมาะสมอย่างคู่ควรในความรักความสัมพันธ์เพื่อสร้างรั้วกรอบคุ้มกันให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความรักที่ดีนะครับที่จะมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่รู้จักคิดไตร่ตรองเพื่อวิเคราะห์จากที่ผ่านมาบางทีที่ผ่านมาบางคู่อาจจะมีอะไรมาเป็นปัญหาในความรักความสัมพันธ์นะครับอาจจะด้วยภาระหน้าที่แต่ต่อไปนี้ท่านก็จะมาคิดพินิจวิเคราะห์แม้จะมีหน้าที่ภาระรับผิดชอบมากมายก็หันมาใส่ใจในความรักความสัมพันธ์ด้วยความห่วงใยด้วยความมิตรไมตรีด้วยเมตตาปราณีต่อกันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับที่จะได้รับการดูแลอย่างมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดนั้นก็มีทั้งบางทีก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับบางทีอยากจะมีความรักแต่ว่าเดินทางไปหาใครไปคุยกับใครบางทีก็ไม่มีใครมาสานความสัมพันธ์ด้วยนะครับก็เลยไม่เกิดความรักบางคนก็จะทุ่มเทกับหน้าที่การงานมีภาระมี รับผิดชอบอยู่มากมายนะครับก็เลยยังไม่เกิดความรักขึ้นเอาเวลาไปใส่ใจในเรื่องของการที่ สร้างเงินสร้างความเติบโตนะครับบางคนก็อาจจะอยากจะมีรักก่อนหน้านี้นะครับแต่ตามเสาะหามาเหนื่อยพอสมควรแต่ยังไม่พบรักที่ดีๆนะครับก็อยากจะพักเหนื่อยพักกายพักใจนะครับเอาเรี่ยวเอาแรงไว้ที่จะลุยกันต่อไปนะครับส่วนบางท่านก็มีโอกาสนะครับที่อยากจะพบรักเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้ที่จะมีเข้ามาเป็นรักที่ดีๆด้วยนะครับถ้าว่า ใครเกิดความรักขึ้นในช่วงนี้นะครับ มีพบเจอกันแล้วก็มีความรู้สึกดีๆเข้าหากัน มีความโอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันนะครับ ที่จะมีการพัฒนาเติบโตต่อไปที่จะเป็นคู่ในอนาคตได้เช่นกันที่จะมีเข้ามาของคนโสดนะครับ นี่ก็คือในเรื่องของสถานการณ์การงานการเงินและก็ความรักของผู้ที่เป็นชาวราศีตุลนะครับ ในช่วง ครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ